โอ้โห
ก่อนอื่นนั้น สายันเขากล่าวกันว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ
อ้าว พี่เพิ่งมา
เเดี๋ยวพอสายันร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวสายันกลับเลยไม่ต้องลากันเลย
อ๋อ
มาเจอกันครั้งแรกสายันดีใจไปเหลือเกินครับท่านผู้ชมที่เคารพ ที่มากันมากมายกันเสียเหลือเกิน มาให้กำลังใจสายันสายันดีใจมากที่มีแม่ยกมาจากอ่างศิลา
โอ้โห
ครับผมเอาครกมาให้สายันกิน
ขอบคุณครับ
สายันได้ลองชิมแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับท่าน เดี๋ยวสากจะเก็บไว้กินวันหลัง
ทำไมอ่ะ
เหงือกแดงหมดแล้ว
กินครกด้วย
ต้องขอฝากงานเอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพถ้าเอ่อใกล้งานใครก็ก็ไปชมสายันได้
ครับผม ครับ
เอ่อวันที่หนึ่งที่สองที่สามมีสายันอยู่เอ่อจังหวัดเอ่อพิษณุโลก
โอ้โหไกล
ที่สี่ที่ห้าที่หกครับผมจังหวัดสุโขทัย
โอ้โหใกล้เคียง
เจ็ดแปดเอ่ออยู่ที่ตรงไหนโกโลก
ครับผม
สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเดินสายรอดแอนเจลิส
โอ้โห
ที่เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยันสิ้นเดือนที่ไหน
ไปไหน
สายันนอนนะ
ว่างยาวเลย
ครับผม ครับผมสายันจะไม่มีงานอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
เอ่อถ้างั้นขอฝากผลงานเพลงเอาไว้จากคุณพี่ที่มาขอเพลงกับสายันทางด้านซ้ายมือเมื่อกี้นี้
อ๋อครับครับ
เพลงอะไรครับ
ครับผมเอ่อแต่คนชื่อเจี๊ยบ
อ๋อ
เจ้าเดียวเหรอมีเจ้าเดียว
มีหลายเจ้าครับผมเมื่อกี้นี้ทางข้างเอ่อตรงมิกคุมเครื่องเสียงก็มาขอเพลงกับสายันไปแล้ว
ครับ
เพลงอะไรครับ
เอ่อเอ่อเสียงคุยเรียกนาง
โอ้โห
อ๋ออันนี้เพลงคนอื่นใช่เหรอ
ครับผม เออเมื่อกี้นี้ ทางด้านหลังพิพาท
ก็มีเหมือนกันนี่เห็นอยู่
ก็มาขอสายันเหมือนกัน
เพลงอะไรครับ
ยืนใจลอยคอยแฟน
โอ้
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ทางด้านหลังเมื่อกี้นี้ก็
ด้านหลังด้วย
เอ่อเพลงของสายันเองในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเอ่อสายันขายใจ
ครับผม
และด้วยเวลาอันน้อยนิดตรงนี้สายันตัดทีเดียวสี่ผลงานเพลงเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดคุยให้สายันครับ
จะร้องยังไงครับ
ก็จะฟังสี่เพลงรวดนั้นมาฟังเพลงสร้างชื่อสร้างเสียงกับสายันสัญญากร
ครับ
ไก่ จอ
เออ
เอ้ย
ไก่จ๋า
สายันหิว
อ๋อ
กินทั้งคืนเลยสายันเนี่ย
ไก่จ๋า ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นใหม่
พี่เป้าครับพี่เป้ามา
ขอใหม่
มาด้วยกันหรือเปล่าครับ
ซาวมีปัญหาซาวมีปัญหา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นใหม่ขึ้นใหม่คุณตีผิดอ่ะเอาขออีกรอบเลย แกล้งพี่เป้าเขาอ่ะ
ไก่
โอ้โหเดี๋ยว ไอ้นี่นี่
คุยยังเลยพี่
มันมันมันลิ้นแล้วหน้าไม่เอาดีกว่าหน้าไม่เอา
ลองลูกลองลูกอ่ะ
สูงเลย
อ่า
อีกที ได้อีก อุ้ย มาหน้าตกแม่มึง
ได้ไหม ไม่งั้นไม่ต้องเอาแล้วกัน
เออ ไม่ต้องเอาเลย
ไม่เอาสายัน
เดี๋ยวหัวหน้าจะโดน ไก่จ๋า
อ๋อร้องเองเลยครับ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
นี่มันต้องเสียงนี้
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
อ๋อ สุดยอด
ดูคล้าย ใครเจ้าน้ำตา เสียงนี้
ร้องเพราะอยู่นะ
มันเหมือนคนปวดอุรา ปวดละ กะ ไก่จะ
ทำไมอ่ะ
ผีไก่มา
สายันไม่เป็นอันร้องพอดี สายันขอลาเลยแล้วกัน
เอ้า
อยู่ต่อไม่ได้แล้วไก่รบกวน
อ๋อ
ยิ่งไก่จ๋าต้องมีไก่ดีครับ
เรียกไก่